รู้ไหมคะว่าสีของพลุเกิดจากอะไร สีสรรต่างๆที่เราเห็นจากการยิงพลุจะเกิดจากการเผาไหม้ของโลหะชนิดต่างๆที่ผสมอยู่ในพลุ โดยโลหะที่ต่างกันนี้ก็จะให้สีสันที่แตกต่างกันด้วย นี่คือตัวอย่างของสีของโลหะชนิดต่างๆเมื่อได้รับความร้อน โลหะแต่ละชนิดจะให้สีได้หลายสี แต่สายตาของคนเรานั้นจะมองเห็นสีที่ชัดที่สุดเพียงสีเดียว สีของโลหะจะเกิดจากการที่อิเล็กตรอนของโลหะได้รับพลังงาน แล้วอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่จากสภาวะพื้นไปสู่สภาวะกระตุ้น อิเล็กตรอนจะพยายามกลับเข้าสู่สภาวะพื้นใหม่ โดยคายพลังงานออกมาในรูปของคลื่นแสง ซึ่งทำให้เราเห็นเป็นสีชนิดต่างๆ ขึ้นกับชนิดของโลหะที่ใช้